พี่ก้าว พี่ก้าวอยู่ไหนอะสวัสดีครับ ชื่อวินครับ ชื่อจริงชื่อกิตติพลชนจิรนันท์ครับผม ถ้าถามว่าวินเป็นคนสุขุมนุ่มลึกแบบเกียร์จริงไหมว่าไม่ อย่างมากก็แบบชวนเพื่อนโดดเรียนทั้งห้องเลยอะ
ฮะบางทีเราไปอเมริกาเราก็อาจจะไปเป็นแบบว่าคนแซบคนหนึ่งแต่ว่าการที่เราอยู่ที่ประเทศไทยเราอาจจะแซบยิ่งกว่า
เออ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการก้าวเกาะแกะนะครับ เป็นรายการของพี่ก้าวนั่นเอง ซึ่งตอนนี้เนี่ยวินก็ยังไม่เห็นพี่ก้าวเลยนะฮะก็ไม่เข้าใจว่าพี่ก้าวอยู่ไหนเหมือนกัน พี่ก้าว พี่ก้าวอยู่ไหนอะ
คือ นั่งอยู่นี่ <laughs> สวัสดีน้องวินด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่อวินครับ ชื่อจริงชื่อกิตติพลชนจิรนันท์ครับผม อายุ 22 ปี ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ชั้นปีที่ 3 ครับผม
คือเราก็รู้จักกันจากที่มา cast ซีรีส์ใช่ปะซีรีส์เรื่อง
ฟ้ามีตา ฟ้าละลักอะไรนะ เมื่อกี้ออกได้ปะเนี่ย <laughs> โดน
คือทุกคนอะหลายๆคนที่ดูอยู่เนี่ยจะแบบว่าเห็นน้องวินแบบเป็นคนแบบน่ารักแบบว่ามุมมีปูปีแบบว่าแบบน้องหมีน้อยอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าจริง ๆ แล้วนิสัยเราจริงๆอะเป็นคนยังไง
นิสัยจริงๆเหรอ ก็เป็นคนอย่างนั้นแหละ แต่ว่า
จะบอกว่าตัวเองน่ารัก
ไม่ใช่ ก็เป็นคนง่ายๆสบายๆอย่างนี้มั้งครับผม
ง่ายๆสบาย
แต่ว่าอะไรก็ได้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยตัดสินใจอะไรเท่าไหร่ ก็กินอะไรอะไรก็ได้ แต่งตัวยังไงก็ได้อะไรเงี้ย
ๆดีเนาะ
อาจจะเป็น feel ที่แบบว่าพอวินเพิ่งรู้จักใครอะไรเงี้ยแบบมาเจอสังคมใหม่ๆ เราก็เหมือนแบบ เราก็ไม่ได้ไม่รู้สึกเป็นตัวเองขนาดนั้นปกติมันก็เป็นคนแบบเฮฮาบ้าบออะไรกับเพื่อนเหมือนกัน แต่ว่าพอแบบเรามาอยู่ในแบบสังคมใหม่เจอใครคนใหม่ๆแล้วก็แบบ เหมือนมันก็มีกำแพงที่เราต้อง act อยู่ในส่วนตรงเนี้ย
หลายๆคนไม่รู้นะว่าวินกับก้าวเนี่ยเข้ามาอยู่ค่ายเนี้ยพร้อมกัน ตอนแรกก็คุยกันก่อนเลยก่อนที่จะแบบคุยกับทุกคนในค่ายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เฮ้ยอย่าตึงดิ
เฮ้ยไม่ตึง
เราต้องสนุกเข้าใจปะ
สนุก
เนี่ยชอบเป็นอย่างเงี้ยรายการเราอ่ะ มันมี ให้ทำท่าด้วยเว้ย
ท่าอะไรฮะ
ก้าวกอแกะ
ท่ากอแกะ
มันมีท่าก้าวกอแกะด้วยนะพี่ทำให้ดูแค่รอบเดียวเท่านั้น
ได้เลยพี่
แล้ววินต้องทำตามพี่ได้โอเคปะ
โอเค
มาหนึ่งสองสาม
เก้าเกาะแก่
ทำได้ไหม
ได้โหง่ายมาก
เออ ง่ายๆเนาะของการหนึ่งสองสาม
เก้ากอแกะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมารู้จักวินกันมากขึ้นนะครับ แล้วมาเจอกัน
เย้
ของรายการก้าวกอแกะนะครับ ตามธรรมเนียมแล้วเนี่ย รายการเราจะต้องถามเกี่ยวกับตัวของแขกรับเชิญให้รู้มากขึ้น มันก็คือ fact about Win นั่นเอง
เย้
ข้อแรกนะครับวินมีพี่น้องหรือไม่
มีพี่สาวหนึ่งคนครับผม
พี่สาวหนึ่งคนห่างกันเยอะไหม
ใช่ ห่างกัน3 ปีครับผม
ไม่มากนี่
คือพี่สาวอะด้วยความที่เขาอะทำงานในเมืองเขาก็จะแบบไม่ได้มาอยู่กับพอดีบ้านมันอยู่นนทบุรีเขาขี้เกียจเดินทางอะไรเงี้ย
ก็เลยแบบว่า
ไม่ค่อยอยู่ด้วยกัน
ไม่ค่อยอยู่ด้วยกัน
ก็เจอกันแค่เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย
วินเรียนที่ไหนแต่จริงๆวินบอกไปแล้วนะ
บอกไปแล้วใครจำได้บ้าง
ไปย้อนดูได้แต่ว่าขยายความหน่อยตั้งแต่มต้นมปลาย
วินเรียนมต้นที่เซนต์โดมินิกครับผมพอมปลายก็ย้ายมาอยู่ทินบุรณะเรียนภาคโครงการภาคภาษาอังกฤษแล้วก็พอ ขึ้นมหาลัยก็อยู่ ธรรมศาสตร์ครับผมรัฐศาสตร์ภาคภาษาอังกฤษ
แล้ววันเนี้ยหัวข้อ topic ที่คุยจริงๆอ่ะมันก็คือเกี่ยวกับเรื่องมหาลัยของวินด้วย วินชอบสีอะไร
วินชอบสีฟ้าเขียว
คือชอบแบบสีโทนนี้ฟ้า
ชอบสีแบบอะไรฟ้าเขียวโทนอ่อนๆอะไรเงี้ยผมแต่ถ้าเรื่องแต่งตัวแล้วชอบแบบขาวดำ
ฟ้า ก็ basic อะเนาะขาวดำอะ
ไม่ชอบสีไม่ชอบเสื้อผ้าสี
ข้อต่อมาเรื่องกีฬาเล่นกีฬาอะไรบ้าง
วินเป็นคนที่ไม่ชอบเล่นกีฬาแบบกีฬาที่อะไรที่เป็นทีมอะไรก็ตามที่เป็นกีฬาทีมแบบว่า
อ๋อเออ
เข้าใจไหม
เข้าใจ
เราชอบเล่นกีฬาที่มันเป็นอะไรที่มันพึ่งตัวเองกีฬาเดี่ยวแบบว่ายน้ำตีแบดปิงปองอะไรเงี้ยแต่พอมันกลายเป็นแบบแบดคู่ปิงปองคู่อะไรเงี้ยเราก็แบบไม่ชอบอ่ะอยากเล่นคนเดียวอ่ะพูดไม่ถูก
มันก็มีคนแบบนี้แต่นี่ก็ตอนเด็กๆอ่ะเวลากีฬาสีเนี่ยก็ชอบแบบวิ่ง
เออใช่วิ่งชอบวิ่ง
เพราะว่ามันไม่ต้องไปยุ่งกับใคร
ใช่
หรือว่าถ้าจะเป็นทีมก็จะมีแค่กีฬาเดียวที่เล่นก็คือชักเกยอร์
เฮ้ยที่แกพูดเหมือนกันเลย
แล้วเชื่อไหมแข่งวิ่งอ่ะไม่เคยได้เหรียญทองเลยเว้ยแต่แข่งชักเกยอร์ได้เหรียญทอง ก็คือแบบเป็นความภูมิใจที่เอ๊ะจะภูมิใจดีไหมนะอะไรของที่เราขาดไม่ได้
power bank วินจะพก power bank ติดตัวเสมอถ้าแบบไม่เอากระเป๋าตังค์ไปก็ได้
แล้วขาดโทรศัพท์ได้ใช่ไหม
โทรศัพท์ก็ต้องไปด้วยดิ
เทศกาลที่วินชอบ
เทศกาลที่วินชอบที่สุดก็คือสงกรานต์ครับผมเพราะว่าได้ไปใช่ ทำไมอ่ะมันดูแปลกใจเหรอ
ไม่คือตอนแรกคิดว่าวินน่าชอบแบบคริสต์มาส
โอ้ ไม่มีอะไรเลย <laughs> วินชอบสงกรานต์เพราะว่ามันเป็นเทศกาลที่แบบว่าจะได้ไปเจอญาติๆรุ่นน้องเอ้ยน้องที่สนิทอะไรอย่างเงี้ยไปเจอครอบครัวฝั่งนู้น
คือเราลืมไปว่าวันสงกรานต์เป็นวันครอบครัว
ใช่
ตอนแรกคิดว่าแบบสงกรานต์เพราะว่าจะได้ไปแบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ได้แบบนั้นปกติอ่ะเราไปเล่นน้ำแต่ว่าไปเล่นที่ต่างจังหวัดแบบจังหวัดของญาติอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบขึ้นกระบะแบบมีถังน้ำแล้วก็สาดน้ำนะคือชอบเป็นวัยเด็กที่แบบมีความสุขมากๆเวลาถึงสงกรานต์เพราะว่าเรารอที่จะไปถึง
แล้วพอโตขึ้นมาตอนก่อนโควิดอ่ะเราได้เราเล่นอยู่ปะ
เหมือน น้อยลงคือเหมือนเขาเริ่มมีกฎหมายว่าแบบห้ามขึ้นกระบะเล่นแล้วเราก็เลยแบบ
ใช่ ห้ามขึ้นกระบะ
ไม่ได้เล่นเมื่อก่อนคือเล่นแบบสนุกมาก
safe zone ของตัวเองคือ
safe zone ของวินที่สุดก็คือเพื่อนสนิทแล้วกัน เป็นแบบว่าคือวินรู้สึกว่า วินเป็นคนค่อนข้างสนิทกับใครแบบยากนิดนึงแล้วพอสนิทแล้วมันคือแบบเปิดทุกอย่างแบบเปิดโลกมาก ก็คือมีอะไรก็คือเพื่อนสนิทก็คือรู้ทุกอย่าง 100%ในชีวิตเลยอะไรเงี้ย
100% เลยเหรอ
ร้อยแทบจะแบบไม่มีอะไรแล้วอะ
เราเพื่อนสนิทนี่เยอะไหม
น้อยถ้าแบบสนิทจริงๆอะประมาณนับมือได้ประมาณแบบ2-3 คนเลยอะที่แบบเราแบบเชื่อทุกอย่างเลยครับผม
ความฝันในวัยเด็ก
ความฝันในวัยเด็กคิดว่ามันเป็นความฝันที่แชร์กับเด็กหลายๆคนมากก็คืออยากเป็นหมอ
อ๋อเออคือทุกคนอยากเป็นหมอ
ทุกคน เด็กทุกคนอยากเป็นหมอถ้าถามว่าเป็นหมอทำไมอ๋ออยากช่วยเหลือคนอยากให้แบบคนมีความสุขอะไรเนี้ยก็จะเป็นตอนเด็กก็จะมีความฝันแบบนั้นเหมือนกัน
ข้อต่อมาสิ่งที่กลัว
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นคนหลายคนแล้วกันก็เป็นแบบความมืดแล้วกลัวผีอยู่อะไรเงี้ยคือเวลาวินอะ
กลัวผี
เออวินกลัวผีแต่ว่าวินชอบดูหนังผีมาก
หรอ
เป็นคนกลัวผีที่ชอบดูหนังผีแต่ต้องดูกับเพื่อนนะดูคนเดียวไม่ได้
อ๋อ
แล้วเวลาดูหนังเสร็จอะก็จะนอนเปิดไฟอีกประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่ง
จริงเหรออาทิตย์หนึ่งเลย
อืม ล่าสุดที่เพิ่งดูอ่ะก็คือเปิดไฟนอนเลย <laughs> เพราะว่าวินกลัวผีว่าวินแล้วพี่ก้าวกลัวอะไร
คือพี่เป็นคนไม่กลัวอะไรเลยเว้ย
คนนี้เขาแข็งแกร่ง
อันนี้คือพูดจริงๆนะคือแบบว่าผีไม่กลัวเลยข้อสุดท้ายแล้วสไตล์การแต่งตัว
อย่างที่บอกไปว่าวินเป็นคนแบบง่ายๆใช่ไหมสไตล์การแต่งตัววินก็จะไม่มีอะไรครับก็
จริง
เสื้อยืดกางเกงขาสั้นหรือว่า เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวหรืออะไรก็ได้ที่แบบว่าชิลๆแบบชอบเสื้อแบบขาวดำไม่มีลายอะไรอย่างงี้ก็ได้ครับแค่แบบดูมินิมอลดูธรรมดาอะไรเงี้ยไม่ชอบเสื้อมีลายหรือสีสันฉูดฉาดอะไรอย่างเงี้ยครับผม
โอเคสำหรับช่วงนี้นะครับก็จบไปแล้วแล้วช่วงหน้าเรามาดูกันว่า topic ของน้องวินจะเป็นเรื่องอะไรเจอกัน เย้เข้าสู่ช่วงที่3ของรายการก้าวกอแก่นะครับซึ่งจะเป็นช่วงที่ทุกคนจะได้ topic ไม่เหมือนกัน
อืม
ของวินเนี่ยบอกเลยว่าด้วยความที่ look ของเราเป็นคนที่แบบว่าดูมีความรู้ topic ของวินก็คือมุมมองของเด็กที่กำลังจะเรียนจบ
เย้
เพราะว่าวินเนี่ยก็ใกล้จะเรียนจบแล้วแต่ว่ายังไม่จบ
อืม
ธรรมศาสตร์คือพี่ไม่ได้อยู่ธรรมศาสตร์ถึงจะมีเพื่อนอยู่บ้างอยากรู้ว่ามีเรื่องอะไรที่ ควรจะรู้เกี่ยวกับเด็กธรรมศาสตร์บ้าง
เด็กธรรมศาสตร์เหรอรู้สึกว่าเด็กธรรมศาสตร์เป็นเด็กที่ค่อนข้างจะแบบมีอิสระเสรีสูงมากก็คืออยากทำอะไรก็ได้อยากจะแบบไม่เข้าเรียนเข้าเรียนอะไรก็ได้คือครูส่วนไม่รู้นะว่าคณะอื่นเป็นเปล่าแต่คณะวินอะจะเข้าเรียนไม่เข้าเรียนก็ได้แล้วแต่คุณถ้าคุณทำสอบได้ทำงานได้แบบไม่มีปัญหาก็ทำ
มีสิ่งที่อยากกลับไปแก้เรารู้สึกว่าเราไม่น่าทำเลยหรือสิ่งอะไรที่อยากย้อนเวลากลับไปทำแต่ไม่ได้ทำ
สิ่งที่ไม่อยากทำ
สองอย่างนะมีสองอย่าง
ได้สิ่งที่ไม่อยากทำอ่ะคือวินอยากเปลี่ยนคณะวินไม่อยากเรียนรัฐศาสตร์คือด้วยความที่เรามาเจออ่ะเราเริ่มรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันไม่ใช่กับเราเลยแต่ตอนนี้เรียนมา3 ปีแล้วขึ้นปี 4แล้วเรียนมันไม่ค่อยตรงวินตรงที่รัฐศาสตร์มันเป็นแนวความคิดเป็นอะไรต่างๆที่มันค่อนข้าง abstract มันเป็นทฤษฎีมันเป็นความคิดของคนนู้นคนนี้คนนั้นมีทฤษฎีในทุกๆเรื่องทุกแขนงอะไรเงี้ยมันเป็นความเชื่อนู่นนี่นั่นแบบเขาเรียกว่าไงดีอ่ะมันไม่ใช่แบบมีความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเหมือนวิทยาศาสตร์หรือว่า
อืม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 
คณิตศาสตร์ที่มันจะมีสูตรมาตายตัวคือเราเวลาทำงานหรือเวลาทำอะไรเงี้ยเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เราทำมันถูกหรือเปล่า
อืม
เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไอเดียคนนี้หรือไอเดียคนนี้อะไรอะไรมันถูกกันแน่แล้วแบบมันอยู่ที่การ support กันอยู่ที่การแบบให้เหตุผลนู่นนี่นั่นซึ่ง
อืม
วินไม่ค่อยชอบตรงที่มัน abstract เกินไปแบบเราจับต้องไม่ได้เราไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรวินชอบอะไรแบบให้มาเลย
อืม แล้วสิ่งที่อยากย้อนเวลากลับไปทำแต่ไม่ได้ทำ
อยากทำหลายอย่างมาก คือจริงๆวินเป็นเด็กที่อยากทำกิจกรรมมากๆ
อ๋อทำไม่ได้หมด
อยากไปทำค่ายอาสา อยากจะไปทำค่ายนู่นค่ายนี่ค่ายนั่นไปร่วมกิจกรรมนู่นนี่นั่น แต่ทำไม่ได้ทุกอย่างล้มหมดเลยตั้งแต่แบบปีสอง
โควิด
ใช่ตั้งแต่โควิดมาคือขึ้นปีสองมาไม่ได้ทำอะไรเลย
เราจะเรียนจบแล้วใช่ไหม
ใช่
อีกปีหนึ่ง
อยาก
วางแผนอนาคตตัวเองไว้ว่าแบบคร่าวๆอะคร่าวๆเป็นยังไง
ก็ insecure มากๆกับการจบเพราะว่าเราก็คิดว่าหลายคนก็คงเป็นอ่ะมันก็โหวงอยู่อ่ะ
อืม
แต่ถ้าวางแผนนะคิดว่าคาดไว้นะว่าอยากจะทำงานไม่รู้ว่างานอะไรด้วยนะสักก่อนสักแบบปีหนึ่ง2 ปีแล้วก็ไปเรียนต่อ
อืมเรียนต่อโท
เรียนต่อโทอยากไปเรียนต่อที่อเมริกาแต่ก็
แกแบบเป็นคนที่แบบว่าไปแบบว่าชอบไปเรียนต่อต่างประเทศเนาะตอนม.5 ก็ไปจีนแล้ว
เอ้ยอยากไป
แต่มันก็ดีแล้วมันเป็นประสบการณ์ชีวิตอยากให้วินอะฝากถึงคนที่แบบเด็กๆอย่างพวกเราอะที่กำลังจะเรียนจบแล้วเนี่ยว่าเขาต้องเจออะไรอย่างพวกเรามากมายเนี่ยฝากถึงพวกเขาหน่อย
ก็อยากจะฝากถึง ทุกคนว่าวินเข้าใจแล้วถ้าใครแบบรู้สึกกังวลหรือว่า insecure กับอนาคตอะไรเงี้ยเพราะเราไม่รู้ว่าจะทำอะไรด้วยซ้ำเรียนมาบางคนก็ไม่ได้ชอบไม่รู้จะทำอะไร
อืม
คิดว่าไม่ต้องเครียดมากพอถึงเวลาจริงๆอ่ะ มันจะมีทางให้เราไปต่อเองแล้วมันจะวินเชื่อว่ามันจะมีทางให้เราไปเองอ่ะแบบไม่ว่าเราต้องดิ้นรนหามันเองหรือว่าจะมีโอกาสยื่นมาให้เราอ่ะสุดท้ายยังไงมันก็ต้องสู้ต่ออะไรเงี้ยมันไม่จบลงง่ายๆแค่นั้นหรอกถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ทุกคนแบบมองในแง่บวกไว้อะไรเงี้ยเพราะมองในแง่ลบต่อไปยังไงมันก็เศร้าอยู่ดีอะ
สุดท้ายแล้วอยากให้น้องวินฝากอะไรก็ได้ฝากได้หมดเลย
ฝากติดตามซีรีส์ฟ้าลั่นรักของเราด้วยนะครับก็มีแผนที่จะ on air เร็วๆนี้ในภายในปีนี้แล้วก็ยังไงก็ฝากวินด้วยครับเป็นผลงานชิ้นแรกแล้ววินก็ทุ่มเท <laughs> เป็นการเปิด field ใหม่อีกแล้วกับการแสดงอะไรเงี้ยก็ฝากติดตามด้วยครับผมขึ้น IG ให้
อ่ะคือตรงไหนชี้เลย
บนหน้าเนี่ยบนหน้า
โอเคนี่คือ IG น้องวิน
บังหน้าไว้
IG น้องวินนะครับฝากไปกดติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้นะครับ EP ที่3น้องวินนี่หมีภูของเราก็จบลงแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
กดแชร์
กดแชร์
กด dislike ด้วย
ไม่ได้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Safe Studio Official แล้วกดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย